ประมาณนี้นะฮะเอามือปิดได้เลยไม่ต้องห่วงครับผม
ก็จะให้ณเดชน์นะครับเล่นเป็นตัวอย่างให้เลยนะครับผม
เอา แล้วแต่นะ
น้องแพรจำบทพูดได้ใช่ไหมครับ
น้องแพรเคยเรียนนาฏศิลป์แล้วใช่ไหมคะการแสดงนะในสมัยช่วงมัธยมนะ
ครับผม
น้องแพรโชว์ให้อาจารย์เห็นเลยว่า
ครับตรงกลางนิดนึงครับคุณณเดชน์ครับผมตรงกลางนิดนึงครับผม นะครับ ฟินเขินแทนแล้วนะครับ สายตามันสื่อนะครับโอ้โหข้อความหลายข้อความนะครับพร้อมไหมครับ พร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้ว คือเราจะตัดสินนะครับจากคะแนนเสียง ส่วนใหญ่ในห้องส่งนี้นะครับแล้วก็คุณณเดชน์เป็นคนตัดสินช่วยด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ได้ นับตั้งแต่วันนี้ เวลานี้ วินาทีนี้ จี๊ดจะเป็นรักเดียว และรักสุดท้ายของไฟ เป็นทั้งแก้วตาและดวงใจ ของนาคณีคนนี้คนเดียว และตลอดไป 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 มือปิดแต่ไม่หยุดพูดหรอก ต้องปากปิดปากมันหยุดพูด เขินจริงเหรอ
โอเคครับผม
โอเค เอาขอเสียงตบมือให้น้องแพรด้วยครับ
ขอบคุณมากครับผม อยู่ฝั่งนี้เลยจ้าอยู่ฝั่งนี้เลยจ้าฝั่งนี้เลยครับ เมื่อกี้เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม เนี่ยคนแย่งซีนกันเนี่ยเห็นป่ะ เขินแทน อะไรก็ไม่รู้เขาตรงนี้นะ เดี๋ยวเชิญท่านต่อไป
นับตั้งแต่วันนี้ เวลานี้ วินาทีนี้ จี๊ดจะเป็นรักเดียว และรักสุดท้ายของใคร เป็นทั้งแก้วตาและดวงใจ ของนาคณีคนนี้คนเดียว และตลอดไป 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 และตลอดไป
บ้าเหรอ
และตลอดไป
ไปแกล้งพี่เขาทำไมล่ะ
เอามือปิดไม่หยุดพูดหรอกต้องปากปิดปากจะหยุดพูด อย่างนี้บ้าหรือเปล่า
มากค่ะ
บ้าใช่ไหม
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่อ้อยครับ ขอโทษนะ
โอเคคนต่อไปเลยค่ะ
ครับเชิญเลยครับผม
พี่เปิ้ลนะคะ
แหม เป็นใครก็ต้องเขินนะพระเอก
นะ พี่เปิ้ลนะครับ
เบอร์หนึ่งขนาดนี้นะมามองหน้านะครับ อะไรนะครับ
จำบทได้นะครับ
มา
ญาญ่ายังเขินแทนเลยเมื่อกี้นะครับ
ครับผมตรงกลางนิดนึงนะฮะโอเคครับเชิญผม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้ตั้งสมาธิก่อนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัว ใจเย็นใจเย็นแบลลี่เขาไม่ทำอะไรครับใจเย็น ถ้าพร้อมแล้วนะครับเชิญครับ
ตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันนี้ และวินาทีนี้ จี๊ด จะเป็นรักเดียวและรักสุดท้ายของไฟ เป็นทั้งแก้วตา แล้วก็ดวงใจของนายคณีคนนี้คนเดียว ตลอดไป และตลอดไป และตลอดไป และตลอดไป
จะบทไม่ได้เลยทีเดียว
มือปิดปากเนี่ยผมไม่หยุดพูดหรอกนะ ผมต้องปากปิดปากแล้วไม่หยุดพูด มาเหรอ โอ้
คุณแบรี่คุณไปแกล้งอะไรพี่เขาโอ้ตายแล้ว
ขอบคุณครับ
ครับผมถึงสามท่านเชิญข้างหน้านิดนึงครับผมพร้อมกับน้องญาญ่าด้วยครับผมเชิญข้างหน้านิดนึงครับผมคือ ผมก็จะให้คุณณเดชน์แล้วกันนะครับเป็นคนตัดสินเลยดีกว่าว่าทั้งสามท่านเนี่ย ใครคือผู้ชนะครับ
คือน่ารักหมดทั้ง3คนนะฮะแต่ว่าคนที่จำบทได้แม่นแล้วก็ acting เนียนสุดเนี่ยต้องเป็นน้องแพรนะฮะ ไม่รู้ว่า acting หรือว่าจริงนะ
คุณณเดชน์ครับ
น่ารักครับน้องเล่นน่ารักมากฮะ
อยากจะเล่นเพิ่มสักคนหนึ่งไหมครับผม
ครับ
ข้างหลังเห็นยิ้มจนฟันแห้งแล้ว ทำไมครับคุณณเดชน์
รักตลอดไปไหมคะ
ตลอดไปครับ
น่าดูไม่สมยอมอ่ะ
เล่นใหญ่มากนะบอกตรงนะครับผู้ที่ได้รางวัลไปก็คือนะครับ น้องผู้หญิงคนนี้นะครับชื่อน้องอะไรครับ
ครับน้องแพรครับน้องแพรน้องแพรฮะ
น้องแพรครับน้องแพรครับ รับรูปนะครับที่ รูปภาพคุณณเดชน์วาดรูปน้องญาญ่านะครับ รูปน้องญาญ่านะครับที่คุณณเดชน์วาดนะครับมีลายเซ็นกำกับเรียบร้อยเลยนะครับผมครับผม นะครับถ่ายภาพร่วมกันนะครับโอเคไหมครับ ครับขอบคุณน้องแพรมากครับผมมาอีกท่านครับผมเชิญเลยครับพี่อ้อยครับผม คนที่เขินตลอดเวลานะครับคนนี้นะครับ เป็นปฏิทินจีนนะครับของครอบครัวข่าว3นะครับผมมอบให้นะครับ มีการหลับตาอีกนะครับ โอเคนะครับพี่อ้อยขอบคุณครับผมเชิญครับพี่เปิ้ลครับผม เชิญคุณเปิ้ลครับผม ถ่ายภาพร่วมกัน โอเคครับคุณเปิ้ลครับอย่าลืมขึ้นไมโครโฟนด้วยนะครับผม นะครับ
พี่ถือไปซ้อมอยู่บ้านครับ
แหม นะครับขอบคุณคุณเปิ้ลมากครับผม
ขอบคุณทุกคนครับขอเสียงปรบมือให้ทุกคนด้วยครับ
เอาเปล่า
ไม่จบ
เอาไหม
คุณยาย่าครับคุณยาย่า
เอาไหม โอกาสสุดท้ายแล้วนะ
เขินจนไม่กล้ากอดพี่ณเดชน์เลย
ครับก็เป็นการร่วมกิจกรรมของแฟนคลับคุณณเดชน์คุณญาญ่าพี่สรยุทธ์นะครับแล้วก็รายการของพี่แอนด้วย
ทำไมหนูไม่ได้กอด
เดือดจริงเลยชนีตนนี้เนี่ยบอกตรงเลย